สวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามาดูนะคะ ก็จะมา ลงสองตัวล่างให้เนาะ ลงไปสี่งวดแล้ว ไม่เข้าเลย เลยวันนี้เลย เอาแบบ สำนักมาวางให้ดูเลยว่า จับชนจาก เจ็ดสำนัก จากเจ็ดสำนักนะคะ เอามาชนให้เพื่อนๆดูตรงนี้เลยแล้วตัดสินใจซื้อกันเองเนาะ สำนักที่ว่าเข้า ที่ว่า เลขมาบ่อย เลขมาที่มามากกว่าหลุด ก็จะมี นานา แอดคม ปกเขียวสั่งมาล่าง แอดกลม รามอินทา แอดกริด แล้วก็เทพบรรลือ รวมเจ็ดสำนักนะคะ ก็ จะมาจับชนให้เลยเนาะ อันนี้แอดแอดจับชนมาให้แล้วนะคะ จากเจ็ดสำนักเนี่ยก็มีชนที่ อันนี้เพื่อนๆแคปไปดูได้นะ เจ็ดสำนักที่คัดมาให้นะคะ เข้ามากกว่าหลุดนะคะเจ็ดสำนักนี้ แอดก็จะมาจับชนให้ ชนจับมาแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวจะเขียนให้เลยว่า ชนกันที่เท่าไหร่ งวดที่หนึ่ง กุมภานะคะ หกหกค่ะ สอง ตัวล่าง จาก เจ็ดสำนักนะคะ เราจับชนให้ให้เห็นเห็นแล้วแล้วเพื่อนๆก็ไปตัดสินใจไปหาแต้มเด่น แต้มเด่นตัด หรือเอาเลขเด่นตัดเอานะ ดึงเอานะคะ ชน เด่น สุด หกสำนักค่ะ หกสำนักนะคะ ไม่ปักหลักนะคะ เพื่อนๆต้องไปหาหลักสิบหลักหน่วยกันเองเนาะ สองชุดค่ะ สามแปด สามเก้า เอ้ยสี่ชุดพูดผิดค่ะสี่ชุดสามเก้า แล้วก็สองเจ็ด ศูนย์ห้าค่ะ เด่นสุดนะ หลุดหนึ่งสำนักนะคะ คือชนกันแค่หกสำนัก ต่อมาชนห้าสำนักนะคะ ชนห้าสำนัก ตัวรอง ชนห้าสำนัก ลองนะคะ ก็จะมี หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก เก้าหก ศูนย์หก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า สองเก้า ห้าแปด เจ็ดแปด ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดค่ะ อันนี้ชุดรองนะคะ เดี๋ยว <coughs> เราจะให้แต้มกับ หลักหน่วยนะคะ ให้เพื่อนๆมาตัดเอาเอง ชนห้าสำนัก เอาชนสี่สำนักตัวกันหลุดเนาะ สี่สำนักกันหลุด กันหลุด เอาแค่ชนแค่สี่สำนักจากเจ็ดสำนักนะ ถ้าหลุดไปสามสำนักนะถ้าหลุดสามสำนักก็จะมี เจ็ดหก เก้าสี่ ห้าเก้า หนึ่งแปด ห้าเจ็ด และ สองห้าค่ะ เอาแค่นี้นะคะสี่สำนัก เสร็จแล้วแอดก็จะให้ หลักหน่วยวันชัยนะคะมาบ่อยมากค่ะวันชัย เด่นหน่วย เด่น เห็นไหมเนี่ยเห็นเนาะ หน่วยล่าง หลุด หลุดน้อยค่ะหน่วยล่างวันชัยเนี่ยมาติดติดกันเลย หน่วยล่าง วันชัยนะคะ ก็มี หนึ่ง สี่ หก แปด เก้าค่ะ อันเนี้ยแอดก็จับมาให้ตรงหน่วยล่างแล้วนะคะเนี่ยก็มีเนี่ย สามแปด สามเก้าเนี่ย สองชุดนี้ไม่ตรงนะคะนี่แอดติ๊กให้เลย เนี่ยที่ตรงหน่วยล่างเนี่ย อันนี้มันต้องเป็นเจ็ดหนึ่งนะคะเพื่อนก็ไปกลับเอาเนาะ นี่หกหนึ่งหนึ่งหก ที่มีชุดที่ตรงหน่วยล่างนะคะ อันนี้ก็ต้องกลับนะคะเก้าหก อันนี้ไม่ต้องกลับถ้าเล่นตามตามหน่วยนะ อันนี้ไม่ต้องกลับเจ็ดแปด อันนี้ก็ไม่ต้องกลับ อันนี้ก็ไม่ต้องกลับ เดี๋ยวแอดลบ หนึ่งเจ็ดไปเป็นเจ็ดหนึ่งเนาะเอาให้ตรงหน่วย ไม่ต้องกลับ อันนี้ก็ไม่ต้องกลับค่ะ ก็จะมีเด่น เด่นสองชุด นี่นะคะ ถ้าหน่วยมานะเด่นแค่สามเก้าสามแปด เพราะว่าสองชุดนี้ไม่มีตรงหลักหน่วยเลย แล้วก็ลอง หนึ่งหกกับหกเก้าหกหกเก้านี่ต้องกลับนะคะ ก็มีลองหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าชุดชุดลองนะคะ ไม่ต้องกลับ กลับสองชุดค่ะ กลับสองชุดไม่ต้องกลับเจ็ดเจ็ดชุด ตัวกัน ตัวกันเนี่ย ตัวนี้กลับ ไม่ต้องกลับ ไม่ต้องกลับ กันมีสี่มีสี่ชุดค่ะรวมตัวกลับด้วยก็แค่ห้าชุดนะคะอันนี้ถ้าหน่วยมานะเพื่อนเพื่อน เพราะว่าหน่วยวันชัยนี่หลุดยาก ห้าตัวเนี่ยหน่วยหลุดยากค่ะเพราะเลขมันต้องห้าตัวเนาะ อันนี้สองตัวจากเจ็ดสำนักนะคะ ก็การหลุดสี่สำนัก ถ้าหลุดสามสำนักก็ เนี่ย สี่ชุดเนี่ยต้องมาแต่ถ้าหลุด ถ้าหลุดสองสำนักเนี่ย เก้าชุดเนี้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าถ้าหน่วยเข้านะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ ให้แต้มไปด้วยเนาะของวันชัยแต้มเขาก็ หลุดยากเหมือนกัน แต้ม สองตัวล่างนะคะ วันชัย แต้มสองตัวล่างวันชัยก็มี ศูนย์หนึ่งสาม ห้า หก แปด ก็มีเนี่ยเด่นสุดเลยค่ะแต้มหนึ่ง แปด ถ้าเกิดของวันชัยมาทั้งแต้มทั้งหลักหน่วยนะ ก็มีสามแปดในเด่นสุด เด่นสุดเลยนะคะสามแปด ถ้าตัวรองก็จะมี เก้าหกหกเก้าเนี่ยค่ะ ห้าแต้ม แล้วก็ศูนย์หก เจ็ดหนึ่งแปดแต้ม สองเก้าเนี่ยหนึ่งแต้ม เจ็ดแปดแปดเจ็ดห้าแต้มค่ะเจ็ดแปด อันนี้เพื่อนๆก็ไปตัดดูเนาะ แอดก็มาให้เป็นแนวทางข้างล่าง คิดว่าคงไม่หลุดหมดแล้วนะเจ็ดสำนักเนี่ย แอดก็เอาแบบ เหนียวเหนียวมาเลย หลุดสามสำนักเกือบห้าสิบห้าสิบอะ จับมาให้เพื่อนๆเพื่อนๆก็ ไปตัดกันเองเนาะตามแต้มตามหลักเนี่ยหลักหน่วยหลักสิบหลักหน่วยวันชัยกับแต้มวันชัยเนี่ย หลุดยากค่ะ เพราะว่าหลักหน่วยเนี่ยห้าตัวก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วก็แต้มเนี่ยก็ล่อไปหกตัวแล้ว เพื่อนๆก็ลองไปดึงเอาเนาะ ก็ขอจบคลิปสองตัวล่างแค่นี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะที่เข้ามา กดดูช่วยกดไลค์ให้แอดด้วยกดติดตามให้แอดด้วยนะโชคดีนะคะ